One, two, three, four. ヘビーローテーション。
ฮัลโหลแวะมาทักทายค่ะ วันนี้ไปไหว้พญานาคมาค่ะไปกับคุณแม่มา ก็คือหายไปทั้งวันนะคะ เพราะว่าไปไหว้ มา เป็นสถานที่ที่คุณแม่บอกว่าไปกับแม่ไปขอกัน แล้วก็โอเคไปไปไปขอก็ในเมื่อผ่านเข้ารอบจังเก้นไป คุณแม่ก็ต้องไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> ถามว่ามีบนไหม อันนี้ถือว่าเป็นบนหรือเปล่านะ เพราะหนูไม่ได้บน แต่คุณแม่บนไว้คือหนูก็คือขอทุกอย่างราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ซึ่งทุกอย่างก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ นั่นเลยค่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยไปกับคุณแม่แล้วกลับมาซ้อมเต้นกับน้องๆนะคะ stage รอบหน้า BT เจ๋งแน่ๆ อย่าลืมมาชมกันนะคะ 3 วันที่ผ่านมาคือไปซ้อมเต้นตลอดเลย ใช่ใช่วันนั้นน้องปาเอย่านะคะปาเอย่าถึงขั้นเดินมาเคาะห้องเชอเพื่อที่จะอวดลายเซ็นน้องมาร์คเหมือนแบบเป็นโปสเตอร์แบบขนาดประมาณ A3 ประมาณนี้ A3 เป็นแนวนอนลูกน้ำน้ำพร้อมลายเซ็นเราก็แบบ เธอไปได้มาได้ยังไงนะน้องสั่งค่ะ น้องสั่งอัลบั้มมาอะไรเงี้ยแล้วเหมือนน้องก็ได้มา แล้วน้องก็เลยเอามาอวดพี่เจอคือแบบมาเคาะห้องเลยนะแล้วก็อวดพี่เจอแล้วก็แบบน้องต้องการอะไรคะน้องต้องการอะไรอู้ แล้วก็ได้ขิงกลับไปว่า ตอนนั้นยายเอ็นฉันก็เจอ NCT 127แต่ตอนนั้นยังไม่ติ่งนะ <laughs> ตลกมากคือเป็นคนที่นั่งอยู่ในงาน IN ปีนั้นที่ NCT มาใช่ไหมคะ ก็เลยแต่ตอนนั้นหนูยังไม่รู้จัก NCT ยังไม่ได้แบบเข้ามารู้หรือรู้จักเพลงอะไร แต่ก็คือคนที่หนูเมนอะก็คืออยู่ตรงหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบเต้นอยู่หน้าเราอะไรเงี้ย แล้วก็แบบตอนนั้นก็ยังไม่ติ่งก็คือถ่ายวิดีโอเก็บไว้อะไรเงี้ย จนมารู้ อ๋อ นี่เหรอวงที่เรามาติ่งทีหลัง แล้วก็เฮ้ยวันนั้นเราเจอใช่ไหม แล้วเราก็เลยแบบย้อนดู นั่นแหละค่ะ เจอหน้า เจอแบบเจอตัวเป็นๆก่อนที่จะติ่งเขา คือตอนจังหวะนั้นน่ะ คือทุกคนรอบข้างเชอ member ทุกคนที่อยู่ในงาน 9N วันนั้น และ staff ด้วย AR เราด้วยนั้น กรีดการ์ดกันใหญ่เลย กรีดการ์ดมาก เราก็ยังไม่รู้จักไง ไม่เข้าใจไง ก็เลยโอเคอุ้ยแต่เขา perform ดีมากทุกอย่างก็คือแบบก็ดูดีมากเลย แต่เราแค่ยังไม่รู้จักอะไรเงี้ยก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ถ่ายรูปเก็บไว้ด้วย แล้วก็มานั่งดู เหมือนเก็บไว้ดูเองอะไรเงี้ย แต่ก็คือยังไม่ได้ติ่งมาก แต่ก็รู้สึกว่าเขาก็ดูดีอะไรเงี้ย คือนั่งแถวหน้าสุดอะไรเงี้ย เกือบหน้าสุดประมาณแถวแถวที่10สมมติแถวที่10แถวที่9อะไรเงี้ย แล้วก็หาไว้ทีแค่นั้นนะ ซึ่งแบบโอ้ ก็คือเจอก่อนติ่ง <laughs> ยังไม่ทันกรีดยังไม่รู้จักขนาดนั้นนะคะ อ๋อ จริงสิที่เหมือนจะมีคนเมาส์เชอใช่ไหม คือของอ่ะ คือเชอได้มาเป็นที่ใส่เครื่องสำอางซื้อมาเพิ่มเชอไม่ได้แบบไปเอามาจากไหน แล้วก็คือมันใส่ไม่พอ มันไม่ใช่ใส่ไม่พอ ใช้ไม่หมด ใช้ได้ไม่หมดทุกอันอะไรเงี้ย เชอก็เลยโพสต์ลงในกลุ่ม member ว่าใครจะเอาไปไหม ก็คือยกให้เพิ่มขอบคุณแฟนๆที่ส่งมานะคะหนูเลือกใช้บางส่วนไว้แล้วนะก็ยังไม่ได้ลบของตัวเองทิ้งขนาดนั้นแล้วก็ได้มาเพิ่มก็เลยจัดสรรปันส่วนแล้วก็ลองเลือกใช้แล้วแต่ว่าเห็นว่าถ้าเก็บไว้เฉยๆก็คงไม่น่าจะได้ใช้ <laughs> ก็เลยถามน้องๆว่ามีใครอยากได้หรือเปล่านะคะได้ขอบคุณที่ส่งที่วางลิปมานะคะหนูก็เพิ่งสังเกตว่าลิปตัวเองนั้นเยอะแล้วเหมือนกันนะจากที่คาดว่ามีลิปแท่ง2แท่งก็พอตอนนี้ก็คือเต็มชั้นวางข้างบนอยู่เหมือนกันนะคะรองพื้นก็จากที่มีตัว2ตัวก็พอก็ มีอยู่ไหม4ตัวก็ไม่รู้ <laughs> CF ไวสุดเหรอ CF ไวสุดมินมินค่ะเอมินบอกหนูเอาเอมินเอาไปอันหนึ่งแล้วก็มีน้องนายแล้วก็เป็นจอนอไปอีก2อันเปิดร้านได้เลยไม่เปิดขนาดนั้นแล้วก็เชิญเอาที่ใส่ต่างหูมาย้ายมาจากที่บ้านเก็บต่างหูที่นี่แต่จะใช้หมดแล้วนะใช้ดีออ เอ้ยใช้ที่มันเป็นลิปบำรุงอะหมดไป2อันแล้วแต่ ยังคิดไม่น่าจะซื้อใหม่เพราะว่าก็มีเป็นแบบรูปแบบออยแทนแล้วอะไรเงี้ยกำลังคิดว่าจะส่งต่อรองพื้นเหมือนกัน เขาไม่ได้ใช้นะคะต้องถามก่อนว่ามีใครจะเอาไหมขายราคาครึ่งนึงก็ได้ <laughs> หมอนตุ๊กตามีคนเอาเจ้านี่มาให้ด้วยโทระตัวเบลอเลยนะคะน้องบิ๊กโทระน้องบิ๊กโทระตัวใหญ่มากเลยเห็นบอกว่าเอาตัวเล็กมาไม่ได้เลยเอาตัวใหญ่มาให้ <laughs> ก็เลยหนูก็คือถ้าได้ตุ๊กตามาก็จะเอาตัวที่ได้มาล็อตที่แล้วกลับไปบ้านแล้วก็เอาล็อตที่ได้มาใหม่มาวางประดับไว้นะคะแล้วก็บางอย่างก็จะได้ส่งมอบให้น้องๆต่อเช่นอะไรที่เป็นรูปเชอหรืออะไรที่เป็นแบบเขียนแบบเชอปรางอะไรอย่างนี้เราก็จะนำเสนอไปที่ป๊อปเปอร์นะคะป๊อปเปอร์เอาไหมลูกอะไรอย่างเงี้ย เราตัวไวมากใช่ค่ะก็จะเรียกป๊อปเปอร์ป๊อปเปอร์มาเลือกไปไหมขอบคุณแฟนๆที่ส่งมานะคะแต่เชอเก็บไว้แล้วบางส่วนจริงๆนะคะเก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ได้เลยตอนนี้นะคะแต่เชอเป็นคนไม่ค่อยใช้ อะไรที่เป็น หน้าหรือชื่อตัวเองเท่าไหร่เราก็เลยจะส่งต่อบางส่วนไปก็ป๊อปเปอร์เอาไหมลูก <laughs> เปอร์ก็จะลงมาเอาค่ะพี่เอาไปเดี๋ยววันนี้ น้องๆคนไหนอยากได้อะไรเงี้ยต่างหูเชอก็คือใช้ไม่หมดมันเยอะมากจริงๆขอบคุณที่ส่งมาเชอก็เลือกเก็บไว้ใช้แล้วบางอันก็คือส่งต่อนะคะไม่รู้ว่าน้องจะอยากได้หนังสือหรือไม่แต่น้องบอกว่าพี่เชอถ้าหนูเอาหนังสือมาเอามาเซ็นให้ได้ไหมได้นะคะมาเซ็นได้เดี๋ยวพี่เซ็นให้เราเพิ่งสั่งของไปเพิ่มอีกอย่าง สั่งไฮไลท์ไปเพิ่มใช้คือไอเนี่ยวันนั้นไปตรวจหอเชอเป็นกรรมการหอใช่ไหมเชอก็ต้องตรวจหอบ้างนานๆทีก็คือตรวจกับครูปิ๋มน้องๆอีกเจ้าวีเจ้าแบมบูใช่ใครวะมีชั้นละ2คนเนี่ย ก็คือช่วยกันเตือนตรวจทั้งหอทั้งที่มีอยู่อะไรเงี้ยก็ไปตรวจห้องสิแล้วก็เดินเฮ้ยสิใช้ที่ล้างหน้ายี่ห้อเดียวกันเลยยี่ห้อนี้มันดีมากเลยฉันบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อเห็นเข้าไปเลยก็แบบว่าเฮ้ยสิใช้เหมือนกันเลยเย้ก็เลยวันนี้สั่งไฮไลท์มาก็เลยเฮ้ไอสิชอบยี่ห้อนี้บอกว่าก็เลยสั่งมาเผื่อไปด้วยเพราะคือตอนนี้เป็นคนที่จำวันเกิดคนไม่ค่อยได้จำไม่ได้ว่าให้ของขวัญวันเกิดใครไปบ้างเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ถ้านึกถึงอะไรใครได้ก็มักจะซื้อไปให้เลยเช่นนิกกี้อย่างเงี้ยจำได้ว่านิกกี้ชอบซากุระแต่วันนั้นผ่านแถวอันนี้MBK ใช่ไหมก็มีอะไรเงี้ยเราก็เลยเฮ้ยจานนี้นิกกี้น่าจะชอบก็เลยซื้อมาให้นิกกี้นะคะอันนี้เราก็เลยซื้อมาให้น้องไปด้วยเขาไม่จำไม่ได้ว่าให้ของขวัญวันเกิดไปยัง <laughs> ของมินมินนะคะ <laughs> ทุกคนตอนนี้อยากให้เจอมินมินมากเลยมินมินจะหัวเราะใส่เชื้อตลอดเลยช่วงเนี้ย <laughs> มินมินมีพุทธแช่เรียวไม่รู้จะให้อะไรอย่างไรใครดีก็คือเพราะฉะนั้นก็คือถ้านึกได้ก็จะซื้อให้ไปเลย ถ้านึกไม่ได้ก็คือถึงแม้จะวันเกิดก็ตามก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้อย่างที่มิโอริผ่านมาเลยว่ามิโอริฉันจำได้ว่าฉันเคยให้เธอไปก่อนหน้านี้แล้วอัลบั้มอะไรสักอย่างตอนนั้นไปซื้อที่ญี่ปุ่นแล้วมิโอริฝากของซื้อของแล้วก็เลยให้มิโอริไปเลยอะไรเงี้ยซื้อให้เลย แค่5 ทุ่มกว่าแล้วไปนอนกันนะคะปูเป้เหรอคะไม่รู้เหมือนกันปูเป้ชอบอะไรกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าควรจะซื้อของให้น้องแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าน้องชอบอะไรมายูก็บ่นว่าไม่ได้มาห้องพี่เชอร์สักทีก็เธอมันอยู่ใกล้กันมากเธอก็เดินลงมาสิก็คือให้อะไรนะวิตามินเสริมที่หนูกินให้มายูไปหวังว่าน้องจะดีขึ้น จากอาการที่เป็นอยู่คือน้องก็คืออยากหาวิธี solution ที่ดีขึ้นแล้วเราก็คุยกันว่าเรากินตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยไว้เจอกันนะคะ <laughs> เป้ชอบเงินสดพี่เคยบอกไง เจอกันค่ะต้องซ่อนซ่องตังไปในเค้กให้เป้อะไรอย่างเงี้ย บ๊ายบาย see you นะคะ มาทักทายต้นเดือนถ้าเดี๋ยวไว้เจอกันก็หวังว่าจะมาอัพเรื่อยๆแล้วเนอะถ้าวันไหนอารมณ์ดี <laughs> บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ